ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่สำหรับเช้านี้นะครับ จะพามาดู ผลของการที่นำทุเรียนลงเข่งด้วยดินปรุงด้วยดินผสม เป็นพันธุ์ทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ในส่วนของ อาการของใบนะครับ อาการของใบ ก็ยังเป็นใบที่ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วบังเอิญผมฉีดในเรื่องของ สาหร่ายทะเลบวกอะมิโนนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอนเข้าไปนะครับ ใบก็จะออกเขียวแข็งแก่เร็วนะครับ มียอดใหม่ออกมานะครับ ดูเหมือนจะเป็นยอดบุ่มๆนะครับ ดูเหมือนจะมีเพลี้ยลงบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ผมลด น้ำนะครับ วันละครั้งนะครับ วันละครั้ง จากการที่เท่าสังเกตดูเป็นในลักษณะที่ ทุเรียนค่อนข้างมีส่วนประกอบ อาจจะมีอาการเค็มนะครับ เค็มปุ๋ยอยู่นะครับ ทั้งๆที่ปุ๋ยนี้นะครับ ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นส่วนผสมนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ เป็นส่วนผสม แต่ก็ออกอาการใบเหลืองให้เห็นนะครับ เดี๋ยว ผมจะแชร์ให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบว่าเป็นแบบไหนอย่างไร ทั้งหลายทั้งมวลนี้เป็นถังเดียวกันในเรื่องของ การผสมนะครับ ผมสังเกตจากตัวนี้ครับเพื่อนสมาชิกดูที่ใบครับ ใบถ้าเป็นอย่างนี้ใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ใบจะออกจากเขียวนะครับ มันจะกลายค่อยๆเหลือง พอค่อยๆเหลืองปุ๊บขอบใบนะครับ เห็นชัดเจนเลยขอบใบตรงนี้ครับเนี่ย ขอบใบมันจะไหม้ครับ ถ้าขอบใบมันไหม้แบบนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ก็จะไหม้เหมือนกันแต่ว่าน้อยลงนะครับ ใบอื่นก็จะเหมือนกันเห็นไหมตัวนี้เหมือนกันเด๊ะเลยครับเนี่ย ขอบใบมันไหม้นะครับ ถ้าออกไม่ไหม้ลวกๆอย่างนี้ คืออาการเค็มปุ๋ยนะครับ อาการเค็มปุ๋ย มันจะค่อยๆเป็นนะครับ แต่ปลายๆมันก็จะไหม้นะครับ ที่ปลายใบมันจะไหม้เกือบทุกใบนะครับ มันอยู่ที่ว่า ธาตุอาหารหรือว่าที่เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ หรือส่วนผสมที่เราปรุงอยู่ในนี้นะครับ ว่ารากตรงไหนนะครับ ที่ ได้เยอะสามารถดูด ซึมได้เยอะเห็นไหมพอจับแป๊บเดียวก็ร่วงนะครับ ถ้าอย่างนี้ถือว่าเค็มปุ๋ยอยู่นะครับ ทั้งที่ลดน้ำเนี่ยอาการของการลดน้ำบางครั้งผมก็ลด เช้าอย่างเดียว บางวันก็ ลดเย็นนะครับ เพราะด้วยระยะเวลาที่ไม่สะดวกนะครับ เริ่มเค็ม ถ้าเค็มอย่างนี้ถ้าเป็น หมอนทองนะครับ ใบนี้จะไหม้มากกว่านี้นะครับ ครับ ส่วน ส่วนในเรื่องของ สารอาหารหรือยาเพลี้ยนะครับ สารอาหารก็ใส่ฉีดเฉพาะที่เป็นสาหร่ายทะเลครับ ส่วนในเรื่องของ ยาเพลี้ยยาเชื้อรายังไม่ได้ฉีดนะครับ ยังไม่ได้ฉีด ก็ยังมีสีขาวๆอยู่นะครับ เป็นเพลี้ยไม่แน่ใจนะครับ แต่มันเป็นใบแก่ ส่วนมากมันเป็นใบแก่อยู่นะครับ ที่ซื้อมามันจะเป็นใบแก่ ตัวนี้ถ้าออกอาการเหลืองนะครับ ใบแก่จะเริ่มเหลืองนะครับ แล้วขอบใบจะเป็นลักษณะนี้แสดงว่า ในเรื่องของ การใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ย อินทรีย์ นะครับ อันนี้ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียว ปุ๋ยอินทรีย์เคมีผมยังไม่ได้ใส่ครับ ผ่านไป1สัปดาห์ประมาณนี้ แต่สภาพก็ พอรับได้ แต่สิ่งที่สังเกตเห็นก็คือ ใบเหลือง ใบแก่เหลือง หรือใบเพในเริ่มเหลือง 2ที่ปลายใบมันจะไหม้ออกลวกๆนี้ครับ มันผิดธรรมชาติครับ ถ้ามันแห้งหรือไหม้โดยธรรมชาติ มันจะเป็นบางใบหรือเป็นเฉพาะใบแก่นะครับ มันจะไม่เป็นทุกใบนะครับ นั่นคือความต่าง 3 ยอดจะไม่ค่อยถอดนะครับ ถ้ามันตึงด้วยธาตุอาหารที่อาการดินเป็นเบสมากเกินไปนะครับ รากมันก็จะไม่ค่อยขยับเท่าไหร่นะครับ ถ้ารากที่มันขยับแบบปกติสมบูรณ์อ่ะใบแก่ขนาดนี้มันควรที่จะแทงตาใบออกมาแล้วนะครับ แต่ตรงนี้ตาใบก็ยังไม่เดินนะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้วิธีการแก้นะครับถ้าวิธีการแก้ก็คือรดน้ำเช้าเย็นนะครับรดให้โชกเลยนะครับ กิ่งนี้ไม่แน่ใจน่าจะ ถ้าอาการแบบนี้ลวกนะครับ ถ้าไม่ลวกก็กิ่งแห้งนะครับ กิ่งหัก น่าจะเกิดจากการกิ่งหักจริงด้วยครับข้างใน นะครับ กิ่งหักรอยกิ่งหักกิ่งมันหักนะครับพอกิ่งมันหักปุ๊บเนี่ยใบมันก็จะแห้งไหม้นะครับ นี่น่าจะโดนตอน ยกลงจากรถนะครับ ประมาณนี้ ก็ใบแก่เนี่ยใบแก่มันก็จะค่อยๆไหม้อย่างนี้นะครับ แต่ยอดขยับไม่ดีนะครับ ถือว่าขยับไม่ดีนะครับ ถ้าขยับดี1อาทิตย์เนี่ย มันต้องเดินมากกว่านี้นะครับ ต้องขยับยอด ที่เป็นเม็ดข้าวสารออกมากกว่านี้นะครับ มีเพียงต้นนี้ที่ออกบ้างนะครับ แต่ก็ออก ถือว่าไม่ใหญ่นะครับ ออกเล็กๆ ถ้าอย่างนี้ก็พยายามอัดน้ำเข้าไปเยอะๆเช้าเย็นเช้าเย็นเอาให้ฉ่ำเลย เพื่อล้างส่วนประกอบของดินที่เป็นเบสนะครับ ในส่วนนี้เพราะว่าในส่วนผสมนี้ผมใส่ขี้ไก่หมักไปด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์ที่เป็น อาหารที่ซื้อมาตามถุงนี้นะครับ ตามถุงที่เคยลงคลิปเดิมลงไปนะครับ แต่ปริมาณที่ใส่นะครับ อาจจะเยอะสักนิดนึงนะครับ อาจจะใส่เยอะสักนิดนึงในกระบะคนปูนนะครับกระบะคนปูนก็อยู่ใกล้ๆนี่ นะครับ อาจจะใส่เยอะไปนิดนึง พอเราใส่ไปคลุกเข้ากัน แล้วก็ลดน้ำไปมันละลายพอละลายปุ๊บเนี่ย มันกลับกลายเป็นมีความ มีความโอเวอร์ของอาหารนะครับ ในส่วนนี้แต่ถ้าใส่น้อยๆก็น่าจะพอได้ก็คงจะผนวกกับการที่ใส่ขี้ไก่ด้วยนะครับขี้ไก่ที่ผมหมักไว้6 เดือนแล้วนะครับขี้ไก่แกลบนะครับผมก็ใส่1ถังสี20 ลิตรนะครับจากกระบะตัวนี้ ก็น่าจะ ค่อนข้างที่จะเค็มไปนะครับเนื่องจากขี้ไก่ใส่1ถังนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ใส่ดิน ที่ซื้อมา5ถุงร้อย6ถุงร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ก็ พอคิดวิเคราะห์แล้วก็ค่อนข้างหนักไปทางในเรื่องของ ความเค็มอยู่นะครับในเรื่องของความเค็มอยู่ ก็ถ้าใส่ขี้ไก่ขี้วัวที่เราหมักไว้นะครับประมาณ1ถังนะครับตามหลักก็ไม่น่าจะใส่ปุ๋ย อินทรีย์เข้าไปเสริมเติมนะครับปุ๋ยอินทรีย์ ถ้าใส่ก็ใส่ประมาณแค่ครึ่งกิโลวันนั้นผมใส่1กิโลนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับก็คงประมาณนี้สำหรับที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับสูตรปุ๋ยนั้นถูกต้องแต่ว่า เราใส่ อันหนักมือไปหน่อยในเรื่องของ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับทั้งๆที่เรามี ปุ๋ยคอกอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะเสริมเติมความเค็มความเข้มข้นเขาเรียกว่าความเข้มข้นมากเกินไปมากเกินกว่าที่รากทุเรียนจะรับไหวแล้วก็ผนวกกับ เหตุผลตรงที่ผมไม่ได้รดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับผมไม่ได้รด เนื่องจากเวลางานก็ค่อนข้างยุ่งนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะครับ ก็ไปดูต้นใหญ่ตรงข้างๆสักนิดหนึ่งนะครับอาการมันจะเป็นแต่ต้นนี้ผมไม่ได้ใส่ดินปุ๋ยหมักอะไรนะครับก็เป็นดินเดิมนะครับ ส่วนที่จะแชร์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ถ้ายอดที่เป็นยอดเลี้ยงมันจะงามอย่างนี้นะครับเนี่ยยอดที่มันแทรกขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นยอดปกติถ้าเป็นอย่างนี้เริ่มจะขาดธาตุสังกะสีครับเพื่อนสมาชิกจะขาดธาตุสังกะสียอดใบเล็กอย่างนี้นะครับขาดธาตุสังกะสีทั้งที่เราก็ยิงสปริงเกอร์อยู่นะครับแต่อากาศยังเย็นอยู่นะครับสำหรับอำเภอหล่มสักยังเย็นยังหนาวอยู่นะครับแต่ถ้าเป็น ไม่สมบูรณ์อย่างนี้นะครับควรฉีดธาตุสังกะสีให้เขานะครับจะเป็นอาหารรองเสริมแล้วก็บวกสังกะสีไม่เกิน 10% นะเพื่อนสมาชิกเมื่อวานนี้ว่าจะฉีดนะครับก็มาถึง2 ทุ่ม การทำงานก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขานะครับก็ต้องปล่อยไปเป็นบางครั้งบางจังหวะสักนิดหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไรก็ยังพอรับสภาพได้ถ้าอย่างนี้ถ้าเห็นใบบิดใบงอหรือใบลักษณะใบจะขาดธาตุนี้นะครับ ก็ควรให้อาหารทางใบนะครับเสริมอาหารทางใบสาหร่ายอะมิโนบวกซิงค์ไม่เกิน 10% นะครับให้ใส่ตามอัตราที่เขาลงข้างขวดนะครับประมาณนี้ข้างบนก็จะมีใบบิดอยู่นะครับ แต่ก็ ถอดยอดดีพอสมควรนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ามันยอดออกมามัน มันก็เป็นใบบิดๆงอๆอย่างนี้ ด้วยอากาศสภาพอากาศหนาวด้วยนะครับ เพราะว่าอากาศหนาวเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการดึงอาหารกับการที่สังเคราะห์แสง แล้วก็ระบบการหายใจจะมีปัญหาสำหรับการหายใจการคายน้ำของพืชนะครับ ก็จะมีปัญหาเนื่องจากอากาศมันเย็น แล้วก็รากไม่สามารถที่จะดึงธาตุอาหารขึ้นไปได้สะดวกเนื่องจากอากาศเย็นจัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นองค์ประกอบ ตอนนี้เราก็รักษาแล้วก็พยุงเข้าไปในเรื่องของสาหร่ายอะมิโนนะครับ แล้วก็ ธาตุอาหารรองเสริมทางใบนะครับ บวกซิงค์ทุกครั้งไปนะครับ ถ้าฉีดทางใบก็คงจะมีประมาณนี้ที่จะฝาก ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ สำหรับเพื่อนสมาชิกสำหรับเช้านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ